ดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน ก็มาพบปะเจอเจอกันกับสาวดำพารวยนะคะ วันนี้ตั้งแต่ อ่า อ่า ทุกวันที่ผ่านมานะคะ วันนี้เป็นวันที่สาม กุมภาพันธ์นะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน สาวดำก็ มีข่าวดีจะมาบอกท่านนะคะ พรุ่งนี้นะคะก็จะมุงหลังคาสันไทย ที่ศาลานะคะ แล้วก็ ก็จะมาต่อเติมกุฏิของพ่อปู่ นะคะ ซึ่งตรงที่ของที่กุฏิของพ่อปู่อยู่นี้ จะไม่มีต้นมะม่วงหิมพานต์ต้นใหญ่ๆไม่มีค่ะ มีเป็นป่ากล้วยทีนี้พอหน้าแล้งมาป่ากล้วยมันก็ <laughs> มันก็เหี่ยวแห้งลงนะคะ แล้วมันก็ไม่มีใบ ก็ปรากฏปรากฏว่าร้อนมากเลยค่ะ ที่ที่กุฏิของพ่อปู่น่ะ นะคะ ร้อนมาก สาวดำก็เลยตัดสินใจให้ช่าง ต่อยื่นออกมานะคะ คือต่อยื่นออกมาจากตัวกุฏิท่าน นะคะ แล้วก็มุงสันไทยนะคะ นะมุงสันไทยก็ ทั้งหมดก็เป็นเงิน เกือบสามหมื่นค่ะสองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพันกว่าบาทนะคะ ก็ ก็เลยสาวดำก็เลยทำเลยนะคะให้ช่างวัดแล้วก็มุงพรุ่งนี้เดี๋ยวสาวสาวดำก็จะถ่ายภาพเก็บรายละเอียดให้แฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวดำได้ดูกันนะคะ จากเงินที่ท่านส่งมาให้ นะคะ โอ้ยภูมิใจค่ะ สาวดำก็ขออนุโมทนาบุญกับแฟนคลับของสาวดำทุกท่านนะคะ แล้วก็สาวดำก็ เมื่อเขามุงสันไทยพรุ่งนี้แล้วนะคะ ก็สาวดำก็จะขออนุญาตพ่อปู่กลับ กลับบ้านก่อนนะคะ คือจะต้องกลับกลับไปเพื่อที่ จะ พา พาจ้างไปไปวัด ที่ของสาวดำที่อยู่นานนะคะ ที่ว่าสาวดำจะทำศาลา นะคะ ก็เอาช่างชุดของลูกกุ้งนี่แหละไปนะคะ ก็จะทำศาลาก่อนค่ะ ทำศาลาก่อนนะนี่ช่างกุ้งไปก็คือให้ทำทีเดียวเลยก็คือทำศาลาแล้วก็ทำศาลปู่องค์อาจย่าดอกไม้ต่อเลยนะคะ อ่ะอ่าพ่อปู่บอกให้ทำศาลปู่องค์อาจย่าดอกไม้ก่อนนะคะ ทำศาลปู่องค์อาจย่าดอกไม้ก่อน แล้วก็ทำศาลาต่อเลยนะคะ ค่ะ ก็มีข่าวดีบอกแฟนคลับ และพ่อปู่ก็บอกว่า อ่างวดหน้าท่านก็ จะให้สามตัวนะคะ ขอแต่เพียง ลูกศิษย์ลูกหา ก็หมายถึง เอฟ ซี ของสาวดำนะคะ ก็หมายถึงท่านก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพ่อปู่เหมือนกันนะคะ ค่ะ ขอให้ถูกต้องปองดองกัน ขอให้สามัคคีกัน ขอให้อย่ามีความอิจฉาตาร้อนกัน ขอให้รักกัน นะคะยิ้มแย้มแจ่มใสทำจิตใจให้ปลอดโปร่งท่านจะให้สามตัวนะคะ งวดนี้นะคะ นะคะงวดนี้ท่านก็จะให้สามตัวเลยนะคะ เพราะว่าศาลาก็จะเสร็จพอดีค่ะ ศาลาเสร็จ ก็จะเหลือแต่ต่อสายไฟเข้ามาค่ะ นะคะเนี่ยเราก็ทำไปทีละอย่างทีละอย่างก็น่าภาคภูมิภาคภูมิใจค่ะ ส่วนเลขปู่เจียงน้องหนามเตยนะคะเดี๋ยวสาวดำจะ อัดเสียงน้องหนามเตยให้ท่านได้ฟังนะคะเพราะว่าปกติสาวดำก็ไม่ค่อยได้อัดคือเป็นคน ตรงๆแล้วก็งานเยอะค่ะ ทีนี้น้องหนามเตยก็พูดอะไรยังไงก็ให้ท่านได้ฟังเองค่ะตอนนี้น้องหนามเตยก็ไป โรงเรียนนะคะวันนี้ แล้วก็ อีกอย่างน้องหนามเตยเขา เขาพูดมานี่สาวดำแบบ น้ำตา น้ำตาจะไหลเลยค่ะท่านผู้ชมไม่ใช่จะไหลนะมันมันมันไหลอะค่ะแต่มันไหลแบบตื้นตันใจนะคะ คนเราไม่ว่าจะเป็นใครเนาะมีลูกหลานพูดเพราะลูกหลาน รู้จักความรู้จักสัมมา คารวะรู้จักกราบรู้จักไหว้รู้จักที่สูงที่ต่ำเราก็ดีใจเนาะ และน้องหนามเตยนี่เขายังรู้จักทำบุญมันเหมือนเหมือนสาวดำทุกอย่างเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะเงินที่ เอฟ ซี ส่งให้มาเนี่ย นะคะ เขาก็สาวดำก็จะถามก็จะลองถามเขาคือสาวดำถามแล้วค่ะแล้วเขาพูดมาเนี่ยสาวดำตื้นตันเดี๋ยวสาวดำจะโทรหาเขาแล้วให้ให้ท่านฟังเขาพูดเองก็แล้วกันนะว่าเขาพูดอะไร นะคะ ค่ะ แล้วน้องเขา บอกว่า เดี๋ยวแฟนคลับนะคะที่มาคอมเมนต์ว่าสาวดำน่ะ อันได้หวย ปู่เกี้ยงน้องหนามเตยมาแล้วทำไมไม่รีบลงให้มาให้ตอนสายสาวดำไม่ได้ลงตอนไอ้สายเกินนะคะคือว่า คือคือว่าสาวดำไม่ไม่มีจิตใจอย่างที่คุณคิด สาวดำเป็นคนตรงค่ะคือน้องหนามเตยเขาตื่นมาแล้วเขาไม่พูดอะไรให้ฟังถามเขาพูดอะไรให้ฟังจนเขาไปทำพิธีอาบน้ำมนต์แต่งแก้เสียเคราะห์อะไรมาแล้วก็ถึงมาพูดเนี่ยมันก็เป็นเขาก็ทำตามที่ ทำที่เขาก็ทำตามที่ ที่ปู่เกี้ยงบอกเขาทุกอย่างอะนะคะ เขาเขาก็เป็นคนตรงอะค่ะแล้วเราคนที่เราจะรอรับโชคจากเขาเนี่ยเราก็ตั้ง รอจากเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ใช่มาคอมเมนต์ว่าสาวดำอ่าอ่ามาลงแล้วจะมาลงทำไมจนบ่ายสองโมงก็คุณคุณไม่ดูเองนี่คะ อ่า ไม่ดูเองใครจะไปลงล่ะคะบ่ายสองโมงอ่ะแต่คุณมาเปิดโทรศัพท์คุณแล้วเห็นเห็นคลิปน้องหนามเตยแล้วคุณก็มาลงที่สาวดำเนี่ยโอ้ยถ้าคุณมีจิตใจแบบนี้คุณก็ไม่ได้รับโชคหรอกนะจะบอกให้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ ก็สาวดำลงเนี่ยก็คือสามโมงครึ่งค่ะโหลดเสร็จอะไรเสร็จสี่โมงมันก็เด้งขึ้นแล้วค่ะสี่โมงเช้าน่ะ ก็คุณไม่ได้ติดตามเองเนี่ยคะแล้วคุณมาบอกว่าสาวดำไปลงบ่ายสองโมงใครจะไปลงบ่ายสองโมงเขาเลิกขายกันทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ก็ว่าไปเนาะเออก่อนจะว่าก็ไม่คิดหน้าคิดหลังเนาะ คนที่บ้านนี่ก็ไม่ใช่เด็กนั่นนะก็เป็นพ่อคนแม่คนเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายคนแล้วถ้าคิดอะไรจะพูดว่าอะไรใครนั่นก็ให้ตั้งสติมีสติ นะคะมีสติที่ดีนะคะ นะคะ ว่าเราไปว่าเขาเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาไม่โกรธเราก็ได้รับคนเดียวละบาปอะเนาะแต่เรายิ่งมาว่าสาวดำนี่จบเลยคือจบจบจบของสาวดำนี่หมายก็ว่าจบเลยเพราะว่าสาวดำไม่โกรธให้คุณหรอก แต่คุณก็จะได้รับคนเดียวละบาปรับเต็มเต็มเลยเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ว่าอย่ามองสาวดำในแง่ไม่ดีนะคะ อย่ามองสาวดำในแง่นั้นนะคะ ถ้าคุณไม่ชอบสาวดำว่าสาวดำพูดมากคุณก็ไม่ต้องเข้ามามาดูค่ะไม่ต้องเข้ามามาไม่ต้องเข้ามาฟังสาวดำพูดเพราะสาวดำพูดทุกคลิปพูดอย่างนี้มาตั้งแต่เปิดช่องเพราะเป็นคนเป็นคนเจ้าระเบียบเป็นคนต้องเล่าความเป็นมาก่อนจะได้เข้าใจกันไม่ใช่ว่า เปิดช่องปั๊บก็ เลขนั้นเลขนี้โอ้ยถ้าสาวดำจะพูดอย่างนั้นถ้าจะทำอย่างนั้นนะสาวดำไม่ทำดีกว่าค่ะ จะไปบอกเลขร้อยตัวก็เอาสิก็บอก คลิปนี้บอกตัวหนึ่งคลิปนั้นบอกตัวหนึ่งก็ครบพอดีร้อยตัวนะ เอาถ้าคุณชอบแบบนั้นคุณต้องไปดูช่องอื่นนะคะ แล้วก็ไอ้ที่สาวดำพูดนี่ต้องขอโทษ อ่าคนคนที่ไม่ชอบให้สาวดำพูดน่ะแล้วถ้าสาวดำไม่พูดท่านจะเข้าใจไหมล่ะคะ ว่างวดนี้พ่อปู่บอกว่าลูกศิษย์ลูกหาทุกคนน่ะ ขอให้มีความรักกันสามัคคีปรองดองกันไม่ใช่ว่าลูกศิษย์เฉพาะที่มาหาพ่อปู่นะ หมายความว่า เอฟ ซี ของสาวดำเนี่ยซึ่งสาวดำเป็นลูกพ่อปู่เนี่ย ท่านก็เป็นลูกศิษย์ของพ่อปู่เหมือนกัน นะคะแล้วเลขสาวดำสาวดำก็บอกแล้วช่องของสาวดำเนี่ยสาวดำพารวยดำมหาเสน่ห์ channel ช่องเย็นจิตพอดีคอมโบเนี่ยก็มีสามช่องเนี่ยค่ะ มีเลขแค่ไม่กี่คลิปค่ะแต่ละงวดแต่ละงวดค่ะเพราะสาวดำก็จะอธิบายให้ท่านฟังนอกจากว่าวัตถุมงคลของพ่อปู่ กส่วนตัวบัญชีน่ะสาวดำก็ขึ้นให้นะคะ นะคะธนาคารกรุงไทยสี่สองสองนะคะศูนย์หกศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่ง สี่สองสองศูนย์หกศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่งธนาคารกรุงไทย นะคะอีกธนาคารหนึ่งธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่แปดเก้าสี่หก ศูนย์ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่แปดเก้าสี่หกนี่คือธนาคารกรุงไทย มาแล้วท่านก็คอมเมนต์มาขอบัญชีหน่อยค่ะขอเลขบัญชีหน่อยค่ะจะส่งเงินให้น้องหนามเตยขอเลขบัญชีหน่อยค่ะสาวดำก็มึนตึบเลยคุณคุณเสียสละฟังสาวดำพูดแค่สิบ อ่าสิบวิสิบนาทีสิบวินาทีนั้นไม่ได้เลยเหรอคะ คลิปสาวดำไม่มีคลิปยาวค่ะมีแต่คลิปสั้นๆประมาณสิบสิบเอ็ดหรือสิบสองนาทีอะไรอย่างเงี้ย นะคะแป๊บเดียว นะคะนี่พ่อปู่ท่านพูดมาอย่างนี้ก็สาวดำก็มาบอกท่านตามนี้ และน้องหนามเตยเขาก็มีอะไรที่จะพูดให้ท่าน ได้ฟังช่วงเย็นน่ะเดี๋ยวเขาเลิกโรงเรียนมาสาวดำจะโทรให้จะอัดเสียงเขาจะโทรหาเขาให้เขาคุยเองท่านจะได้ยินเสียงเขาว่าเขาพูดอะไรบ้าง แต่ว่าเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยค่ะรับโชคเน็ตๆเลยนะคะ รับโชคเน็ตๆเลยสาวดำพูดแค่นี้แล้วแล้วแฟนคลับก็คอยดูว่าน้องเขาจะพูดอะไรก็แล้วแต่เขาจะพูดว่ายังไงก็ฟังเอาเองนะคะ ค่ะวัตถุมงคลก็ยังส่งค่ะไม่ต้องห่วงค่ะสาวดำส่งเมื่อวานนี้ก็ไปส่งแล้วยี่สิบห้าคน นะคะวันนี้ก็กำลังไปเนี่ยแหละค่ะไปนี่ไปเช็คว่ามีกี่คนกี่คนคัดลอกออกมาแล้วก็ อยู่ที่ไปรษณีย์เลยค่ะ ซื้อกล่องซื้อกันกระแทกซื้ออะไรใส่ตรงนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม นะ แล้วอย่าลืมนะคะกระเป๋าที่เป็นเซตน่ะท่านได้กระเป๋าไปแล้วน่ะท่านถือกระเป๋าใบนั้นเลยนะคะ อย่างสาวดำเนี่ยที่ได้กระเป๋าที่พ่อปู่เจิมให้เนี่ยสาวดำถือตั้งแต่วันนั้นจนถึงทุกวันเนี่ย ทั้งกระเป๋าเล็กทั้งกระเป๋าใหญ่ที่สาวดำถืออยู่เนี่ย แล้วก็จะมีโชคมีลาภแต่ข้อสำคัญอย่าลืมนะคะ วัตถุมงคลของพ่อปู่ศรีสุโธทุกชิ้นค่ะไม่ว่าจะเป็น กระเป๋า กระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่ที่ที่เป็นชุดกันนะคะ แต่ว่าเลือกสีท่านบอกว่าไม่ต้องไปเลือกสี สีไหนก็ได้เฮงหมดรวยหมดถ้าขอให้เป็นอ่า อ่าเจิมที่พ่อปู่เจิมให้น่ะท่านพูดอย่างนี้สาวดำก็พูดตามท่านนะคะกระเป๋าเป็นชุดค่ะแล้วก็มีตะกรุดเล็กตะกรุดใหญ่แล้วก็เหรียญพ่อปู่ศรีสุโธพ่อปีพ่อปู่ขอโทษค่ะพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็พ่อปู่ อ่าท่านท้าวเวสสุวรรณโนค่ะ ท่านท้าวเวสสุวรรณโนแล้วก็เหรียญพ่อปู่ศรีสุโธ แล้วก็ อ่า แล้วก็กระเป๋ากระเป๋าที่พ่อปู่ท่านเสกให้นั่นแหละค่ะกระเป๋าเป็นเซตนั่นแหละค่ะ แล้วก็จับโทนค่ะจับโทนก็มีเหลืออยู่ยี่สิบกว่าอันในสาวดำก็ยังไม่ได้ไปดูเลยดูดูเลยค่ะว่า ว่าเหลือกี่เส้นท่าน สาวสาวดำ แฟนคลับบอกเท่าไหร่อ๋อสาวไอ้ที่ไอ้ที่มีแบงค์ที่มีแบงค์พันที่ท่านเสกแล้วน่ะนะอยู่ในตัวจับโทนนะท่านผู้ชม ค่ะสองพันห้านะคะสองพันห้า นะคะ แล้วก็แอดไปที่เบอร์โน้นได้เบอร์เดียวนะ ทุกคนที่จะสั่งวัตถุมงคลพ่อปู่นะ ไปที่ศูนย์แปดห้านะคะ ห้าแปด ศูนย์แปดห้า ห้าแปดอะไรล่ะ นะคะ ห้า เอาสาวดำก็ อยู่ตรงไหนเนาะบัดนี้ อ๋ออยู่ในกระเป๋านะคะศูนย์แปดห้าห้าแปด อ่าอะไรล่ะห้าแปดสี่บอกเก้าเจ็ดห้าสามเนาะ <laughs> ค่ะขอให้ท่านโชคดีนะคะ ไว้ รอฟังคลิปตอนเย็นค่ะว่าน้องหนามเตยจะพูดว่ายังไงนะคะ ขอให้ท่านโชคดีจ้า